ช่วงหน้ายังคงเกี่ยวกับการเมืองฮะแต่มีสองชื่อนี้มาเกี่ยวรับรองว่าเสด็จเผ็ดมันแน่นอนฮะคุณสันทนะกับคุณชูวิทย์ ท่านผู้ชมออกมาแล้วฮะแต่รอบนี้เกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับก้าวไกลด้วยพักครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาร้อนกันต่อฮะ
กลุ่มพูลผลและกลุ่มบริษัท SMS จัดงานวันสมาชิกชาวไร่ปีที่ 30 จัดเต็มโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง มุ่งเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเพาะปลูก ยกระดับคุณภาพชีวิตสมาชิกอย่างยั่งยืน
สมาชิกชาวไร่ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับชาวไร่ให้เห็นถึงธุรกิจสามารถที่จะเจริญเติบโต จริง ๆ ธุรกิจแป้งทั้งโลกเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 1 อนาคตเนี่ยก็ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ยายว่ายิ่งใหญ่ยิ่งฟิน
เล็กๆ ก็แรงนะคะ ถ้าไซส์นี้